พี่ชาย ผมขุดหัวไชเท้าหัวใหญ่เจอด้วย ดีดีดีกลับไปจะต้มหัวไชเท้าให้กินนะหยานหมิง วันนี้เราเจอของเยอะขนาดนี้ กลับไปต้องหลีกเลี่ยงคนอื่นนะ อย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด ท่านพี่ ไอหมาป่าที่ท่านถืออยู่ขายหรือไม่ นายหญิงของข้ากำลังจะคลอดบุตร ไอหมาป่าตัวนี้บำรุงกำลังได้ดีที่สุด ไม่ทราบว่าคุณชายจะกรุณาแบ่งให้ข้าได้หรือไม่ ขาย ก็คือ ขอเปลี่ยนเป็นข้าวสารอาหารแห้งได้ไหม นี่ ปีทุกพิกไผ่เช่นนี้หาซื้อเสบียงยากนัก แลกให้เขาไปเถอะ ถือว่าเป็นการสร้างบุญกุศล ครับค่ะ คนมา ขนเสบียงไป ขอบคุณค่ะคุณนาย ในท้องคุณนาย มีเด็กผู้ชายสองคนนะคะ แต่ว่า คนหนึ่งตัวใหญ่ อีกคนตัวเล็ก เกรงว่าจะคลอดยากนะคะ จริงเหรอคะ เป็นน้องชายจริงๆด้วย ท่านอ๋องออกรบมาหลายสิบปี แต่หม่อมฉันกลับไม่มีลูกสักคน ให้ท่านเลย ถ้ายังหาโสมไม่เจอ ลูกที่อุตส่าห์ตั้งท้องมาได้ ก็กลัวว่าจะรักษาไว้ไม่ได้ เอ๊ะเด็กสาว ในมือคุณนั่นสมเหรอ สมเหรอ มันคือหัวไชเท้าต่างหาก คุณเรียกนี่ว่าหัวไชเท้าเหรอ ก็มันเป็นหัวไชเท้า อ้วนกลมขาวๆ ยังมีรากเล็กๆด้วยนะ คุณผู้หญิง ขอ ขายโสมให้ข้าได้ไหม แม่นมเอาเสบียงทั้งหมดบนรถ ให้พวกเขาไป แล้วให้เงินอีก100 ตำลึง100 ตำลึง คนมา ขนเสบียง รวยแล้วรวยแล้ว100 ตำลึง มากกว่านิ้วมือนิ้วเท้า ของเจ้าเสียอีก ว้าว มานี่เอาไปสิ น่ารักจริงๆ ขอบคุณนะเด็กดี ถ้าข้าผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ ข้าจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้คุณหนู ขอให้ท่านแม่ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ พอคลอดลูกแล้ว อย่าลืมส่งไข่แดงมาให้พวกเรานะ ดีครับดี ลาก่อน เมื่อวานยังแทบไม่มีอะไรเลย นึกไม่ถึงเลยว่าวันนี้พาพี่สาวออกไปข้างนอกครั้งเดียว ก็กลายเป็นเศรษฐีไปเลย พี่เหนื่อยไหมครับ พี่จะเหนื่อยกว่านี้อีกก็ได้ เรารีบกลับกันเถอะ อย่าให้คนอื่นเห็น ไปกัน วันนี้เนี่ย มีมื้อใหญ่ให้กินแล้วนะ ใช่ วันนี้พระราชทานให้เรา ดีจังเลย ไก่2 ตัวในมือสุยๆ ก็เอาไปตุ๋นได้นะ แม่พวกเรากลับมาแล้ว แม่ แม่ท่านไม่สบายเหรอคะ ทำไมท่านต้องมาต้มยาเองด้วยคะ ไม่มีอะไรหรอก โอ๊ยแม่ไม่ได้ป่วยซะหน่อย หนูท้องแล้วนะ รู้ได้ยังไง เรื่องนี้ฉันไม่ได้บอกใครเลยนะ ฉันกลัวว่าจะเลี้ยงไม่ไหว เพิ่งเอายาทำแท้งกลับมา ฉันเห็นเองนะ เราต้องเลี้ยงน้องสาวนะ ซุยซุยต้องเลี้ยงน้องสาว แม่จ๋าอย่าร้องไห้เลยนะ แม่ครับเชิญนั่งก่อนครับ งานบ้านหลังจากนี้ผมจะจัดการเอง ผมด้วยครับ ผมช่วยทำความสะอาดได้ อ้อแล้วก็ผมด้วย ผมช่วยอวยพรได้ครับ ให้พวกมันออกไข่ วางไข่เยอะๆนะ รีบวางไข่ วันละ7 ฟอง โอ้ไม่นะ 8 ฟอง น้องสาวพูดเหตุผลกับต้นกล้า ต้นกล้าก็งอกออกมา น้องสาวพูดเหตุผลกับไก่ป่า ไก่ป่าออกไข่ ข้าวในโอ่งช่วงนี้ ไม่เคยพร่องเลย โอ่งน้ำก็เต็ม ทั้งน้ำมันเกลือด้วย จะไม่ใช่เพราะซุยซุยนะ หรือว่าเป็นเธอทั้งหมด วันนี้เนี่ย พวกเราพาซุยซุยไปบนเขา ตรงไปสู่ความร่ำรวยเลยนะ เรื่องวันนี้ ห้ามบอกใครเด็ดขาดนะ แม่จ๋าวันนี้ พวกเราไม่เพียงแต่ล่าสัตว์มาได้ ซุยซุยยังขุดโสมเจ้ออีกด้วย เอาไปขายให้คนหนึ่ง สตรีสูงศักดิ์ที่เดินผ่านมา คุณผู้หญิง เรามีเงินแล้ว100 ตำลึง โอ้พระเจ้าช่วย เงินเยอะขนาดนี้100 ตำลึง ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย ครอบครัวเราจะรวยแล้ว เลี้ยงแม่เลี้ยงน้องสาว ซุยซุยต้องเลี้ยงทั้งครอบครัว คราวนี้เธอได้เลี้ยงจริงๆแล้ว เอาไปหน่อยสิ ติดตัวไว้หน่อย ขอบคุณค่ะแม่ มีเงินแล้ว จะไม่ทำแท้งแล้ว เลี้ยงไหว เราเลี้ยงไหว ในหนังสือเดิม แม่โดนคุณย่าเตะเข้าให้ น้องสาวก็ไม่มีแล้ว ครั้งนี้ แม่กับน้องสาว ก็สบายดีคืนนี้แม่จะตุ๋นเนื้อให้ลูกกินนะ ไก่ตุ๋นเห็ดหอม ผมช่วยแม่หุงข้าวเอง ดี ลูกเอาถ้วยไม้ไผ่อันนี้ไปตักข้าว พี่หนึ่งถ้วยลูกหนึ่งถ้วย นับแบบนี้แหละถูกแล้ว แม่จะไปเด็ดต้นหอมมาหน่อย พี่ชายหนึ่งชามฉันหนึ่งชาม เข้าใจแล้ว พี่ใหญ่หนึ่งชาม ฉันหนึ่งชาม พี่รองหนึ่งชาม ฉันหนึ่งชาม พี่สามหนึ่งชาม ผมฉันหนึ่งชามพ่อหนึ่งชาม ผมฉันหนึ่งชาม แม่หนึ่งชาม ผมฉันหนึ่งชาม ใช่แล้ว ก็เป็นแบบนี้แหละ กินให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ ว้าวหอมจังเลย มีไก่ด้วย ยิงไก่ป่าได้ แม่ ดูนี่ โอ้โหแม่เจ้าโวย ฉันโตมาขนาดนี้ไม่เคยเห็นข้าวหม้อใหญ่ขนาดนี้มาก่อนตกใจทั้งบ้านเลยนะเนี่ย แม่เป็นคนบอกเองนะ พี่ชายหนึ่งชามฉันหนึ่งชาม พ่อหนึ่งชามฉันหนึ่งชาม ใช่แล้วล่ะ ในเมื่อน้องสาวไม่โง่แล้วทำไมเราไม่สอนเธออ่านหนังสือล่ะแน่นอนว่าฉันไม่ได้บอกว่าซูซูเป็นคนโง่ซูซูของเราฉลาดสุดๆอาฉลาดมาก เหมือนคุณปู่ลู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านบนหัวไม่มีผมเหรอ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่อยากฉลาดเป็นกรด รีบนั่งลงกินข้าวได้แล้วครับกินข้าว ข้าวมาแล้วข้าวมาแล้ว มาแม่ผมบอกแล้วว่าพวกเขาไปล่าสัตว์มาปิดประตูแล้วแอบกินกันลูกสาวแม่ว่าแล้วว่าพวกเขาล่าอยู่ได้แอบกินกันในห้อง ดีจริง กินเนื้อกันแล้วไม่เรียกแม่เลยนะ พวกแกนี่มันลูกหลานอกตัญญูจริงๆ โอ้ย ยังหุงข้าวหม้อใหญ่ขนาดนี้อีกเสียของจังมีเม็ดมากมายให้มันกับฉัน แม่พวกเขายังมีไก่ยังมีหมูเค็มอีกของอร่อยมากมายขนาดนี้ควรจะถวายให้ท่านนะไม่ให้ เธอ แม่ครับพวกเราแยกบ้านกันแล้วนะ อยากกินเนื้อไปหาพี่ชายฉันสินี่เธอพูดอะไรนะ นี่เธอไม่ใช่ลูกฉันเหรอการเลี้ยงดูคือบุญคุณนะตอนนั้นเพื่อที่จะคลอดเธอออกมาแม่เกือบเอาชีวิตไม่รอดตอนนี้เธอกลับไม่ยอมให้แม่กินข้าวสักมื้อเลยเหรอไม่ให้แม่กินข้าวสักมื้อเลยเหรอ จะอาละวาดอีกไหมอย่าหาว่าเราไม่สุภาพนะเธอ หน้าไม่อายจริงๆอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจนะไอ้ไก่ไปเลย โอ๊ยหลังฉันหักแล้ว โอ๊ยหลังฉัน โอ๊ยเจ็บจะตายอยู่แล้ว แม่ ฉันได้ยินว่าน้องสะใภ้จะกลับมาน้องสะใภ้แต่งงานไปอยู่เมืองเราบอกเธอให้เธอมาจัดการบ้านของพวกเขาใช่ ส่วนเนื้อกับข้าวให้ถวายฉันเป็นสิ่งที่พวกเขาควรทำก็แค่ทำไมถึงไม่ให้ฉันกินล่ะก็แค่โอ๊ยเจ็บจะตายอยู่แล้วไปกลับบ้าน มาดูนี่สิ ฮั่นเซิง พวกเธอรีบไปดูหน่อยสิน้องสะใภ้ของคุณกลับมาอาละวาดแล้ว น้องสะใภ้ของฉันที่แต่งงานไปอยู่เมืองเพราะผัวเขาทำงานในอำเภอทุกครั้งที่กลับมาก็ทำตัวเหมือนเป็นแม่บ้านใหญ่ แม่ เราไปจัดการพวกคนเลวกันเถอะ พี่ใหญ่ ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะอกตัญญูขนาดนี้เพื่อผู้หญิงไร้ค่าคนหนึ่งถึงกับกล้าเถียงแม่แถมยังทำให้แม่โดนฟ้าผ่าอีกไม่แน่หรอกนะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นตัวซวยหรือเปล่าซุยซุยไม่ใช่ตัวซวยนะซุยซุยมาอยู่กับเราทำให้ชีวิตดีขึ้นตั้งเยอะ พี่ใหญ่ ถ้าในใจพี่ยังนึกถึงครอบครัวเราอยู่ก็รีบให้ซุยซุยคุกเข่าขอโทษแม่สิ ยังมีหลินอีก ผู้หญิงที่คบแล้วจะทำให้เจ้าเสียคนอยู่ต่อไม่ได้แล้วพรุ่งนี้พี่จะ หาคนที่ดีกว่ามาให้เจ้าใหม่ น้องสะใภ้คนนี้ก็ใจกว้างและเหมาะสมกว่านะข้าว่าพี่เขยเจ้าให้ซุยซุยคุกเข่าขอโทษแม่แล้วก็ไล่คุณนายหลินกับซุยซุยคนนอกสองคนนี้ไปพวกเจ้าก็ยังกลับมาอยู่บ้านเก่าได้เนื้อข้าวที่ล่ามาได้หลังจากนี้ก็ต้องเป็นของบ้านเรากิน แม่จะไม่ถือสา แค่เจ้าเอาเนื้อกับข้าว แล้วก็แม่ไก่ที่กำลังจะออกไข่เอามาให้หมดแม่ก็จะยกโทษให้เจ้า โอ้โหก็เขาว่าพี่สะใภ้ใหญ่ก็เหมือนแม่ นะป้าท่านนี่เก่งจริงๆเลยนะถึงกับคิดจะให้พ่อหย่ากับแม่แล้วไปแต่งงานใหม่เป็นน้องสาวแบบนี้ได้ยังไงกันเธอ พูดกับผู้ใหญ่แบบนี้ได้ยังไงฉันก็ทำไปเพื่อพวกเธอนะบ้านโทรมๆของพวกเธอลงกรกทั้งสี่ด้านไม่ช้าก็เร็วต้องอดตายแน่ๆซุยซุย รีบมานี่เร็วคุกเข่าขอโทษ ฉันจะคุกเข่า ท่านจะรับไหวเหรอ ถ้าฉันคุกเข่าลงตรงนี้ คุณย่าก็คงต้องไปสู่สุคติทันที ก็เพราะว่าฉันเป็นลูกสาวคนโปรดของสวรรค์นี่นาท่านไทสร้างเหล่าจวินยังไม่กล้าแม้แต่จะรับคำนับของข้าไอ้เจ้าเด็กสน เจ้าเด็กหญิงน้อยบังอาจพูดจาไม่สุภาพเช่นนี้พ่อแม่เจ้าไม่สั่งสอนหรือวันนี้ดูซิว่าข้าจะสั่งสอนเจ้าแทนพี่ใหญ่ได้อย่างไรลูก ลูกไม่เป็นไร อย่ากลัวนะ แม่อยู่ตรงนี้ จะไม่มีใครทำร้ายลูกได้ เหยียนชุนฮวา เธอทำเกินไปแล้วนะ ก็ไม่ใช่ฉันที่อยากจะตีเขา เธอเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาเองนะ อีกอย่างนะ ฉันจะสั่งสอนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง มีปัญหาอะไรเหรอ ฉันเป็นลูกรักของพ่อแม่ ไม่ใช่ลูกของคุณนะ คุณมีสถานะอะไร ถึงกล้ามาสั่งสอนฉัน หยุดนะ ดูซิว่าต่อไป เจ้าจะกล้ามาแกล้งแม่ข้าอีกไหม นี่คือวิธีที่ท่านเลี้ยงลูกหรือ ซุยซุย ตีได้ดีมาก รีบลุกขึ้น ไอเด็กเหลือขอ ดูสิวันนี้ฉันไม่สั่งสอนแกให้ตายไปเลยคอยดู โอ้ย อย่าตีสิตีคุณย่าอยู่ พี่ใหญ่ คุณจะไม่สนใจอะไรเลยเหรอ อย่าตี จะตีให้ตายเลย ซุยซุยตีได้ดีมาก หยุดเดี๋ยวนี้ พอแล้ว ไม่กลัวคนอื่นหัวเราะเยาะเหรอ พี่ใหญ่ ก็แค่เนื้อชิ้นเดียวเองนะ แม่เลี้ยงคุณมาตั้งหลายปี ให้เขากินไปจะเป็นอะไรไป คุณก็เป็นลูกชายเหมือนกันนะ ลูกสาวอยากกินเนื้อ ทำไมไม่ขึ้นเขาไปล่ามาล่ะ ตอนแบ่งบ้านกันครั้งก่อน ยังบอกเราว่าอย่าอิจฉาในภายหลังเลย ตอนนี้ฉันว่าพวกคุณนั่นแหละที่กำลังอิจฉา พวกชอบเอาเปรียบ ซุยซุยเราไปกันเถอะ ไป พวกเรากลับบ้านกันเถอะ กินเนื้อกันเต็มที่กินข้าวกันเต็มที่ ทำให้น้ำลายไหลเลย ไปกัน เธอ พวกเธอ แม่อย่าโกรธเลยนะ ถึงพวกเขามีเนื้อกินแล้วเป็นยังไง บ้านของพวกเขานะ มันรั่วทุกด้านเลย พอถึงหน้าหนาวนะ เช้าเย็นก็หนาวตายกันพอดี ถึงตอนนั้นก็ต้องกลับมาหาคุณอยู่ดี เว้นแต่ว่า พวกเขาไล่ไอ้สัวซื่อๆไปซะ ใช่ ไม่อย่างนั้นต่อให้เป็นเนื้อ ไก่ที่ออกไข่ของฉัน ฉันก็จะไม่ให้อภัยพวกเขา นั่นสิ พี่ชาย ข้ากลับมาจากสงครามแล้ว น้องสาว พ่อแม่ ไม่เป็นอะไรนะ พี่ชายคงจะหนาวอีกแล้ว บ้านหลังนี้มันเก่าเกินไปจริงๆ ท่านแม่ เรามาสร้างบ้านใหม่กันเถอะ เราจะสร้างบ้านใหม่กัน เมืองซิวซานทุกฤดูหนาว หิมะจะตกหนัก หลายคนรอดจากฤดูร้อนมาได้ แต่ก็มาแข็งตายในฤดูหนาว บ้านหลังนี้ต้องสร้างให้ได้ ว่านเหนียง บ้านเราจะเอามาจากไหน เงินเยอะขนาดนี้ ฉันหามาได้จากการถอนหัวไชเท้า นั่นน่ะเหรอที่เธอเรียกว่าหัวไชเท้า แค่ถอนออกมาเล่นๆ กลับกลายเป็นโสม บังเอิญมีสตรีสูงศักดิ์คนหนึ่งมาซื้อไป ฉันเลยได้เงินก้อนโตมา อ่ะ นี่ก็ยังได้อีกเหรอ พรุ่งนี้พี่จะให้เงิน10 ตำลึงเจ้าไป แล้วเจ้าไปหาผู้ใหญ่บ้านซื้อที่ดิน จากนั้นเราค่อยจ้างคนมาสร้างบ้าน ดี สร้างบ้านใหม่กันเถอะ น้องสาวนี่เป็นสมบัติล้ำค่าจริงๆ ตั้งแต่ที่น้องสาวฟื้นขึ้นมา ชีวิตความเป็นอยู่ของบ้านเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ว่าแต่ซุยซุย ต่อไปให้พี่ใหญ่สอนอ่านเขียนหนังสือให้ ห้ามขี้เกียจนะ พระวจนะแห่งวิญญาณยังต้องอ่านอีกหรือไม่ ฉันไม่อยากเรียน ถ้าเจ้าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เจ้าจะถูกคนหลอกเวลาออกไปข้างนอกนะ แถมในอนาคตครอบครัวสามีของเจ้า ครอบครัวสามีก็จะดูถูกเจ้าด้วย ท่านแม่ แล้วฉันไม่แต่งก็จบแล้ว ให้ครอบครัวฝ่ายชายมาแต่งเข้าบ้านเราดีไหม เจ้าเด็กนี่ ซุยซุย วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ง่ายๆกันนะ หนูรู้ไหมว่ายู่เป่าผีผาปั้นเจ๋อเมียน หมายความว่าอะไร กล้วยทอดกับหน้ากาก นี่จะอร่อยเหรอ ต้องเปรี้ยวหวานเลี่ยนแน่ๆ เรียนหนังสือยังสอนเรื่องกินอีกเหรอ เธอเรียนมาได้ยังไงกันเนี่ย ฉันสอนเธอไม่ไหวแล้ว ฉันสอนเธอไม่ไหวแล้ว แม่ ฉันสอนซุยๆไม่ไหวแล้ว พี่ชายคุณไปแล้วเหรอ เขาบอกว่าฉันเป็นอัจฉริยะจริงๆ ไม่ต้องสอนแล้ว เขาพูดแบบนั้นจริงๆเหรอ แกมันเป็นอัจฉริยะจริงๆ ฉันสอนแกไม่ไหวแล้ว ออกไข่มาแค่2 ฟอง ไม่มีแววอะไรเลยหรือไง บ้านฉัน มี6 คน ฉันต้องการไข่6 ฟอง ถ้าพรุ่งนี้คุณออกไข่มาไม่ได้ ฉันจะกินเนื้อดื่มน้ำซุป ไก่2 ตัวออกไข่6 ฟอง ถึงคุณจะเป็นเทพแห่งคำพูด พวกเราก็ออกไข่ไม่ได้อยู่ดี รีบหนีไป อย่าหนี วางไข่เพิ่มอีก2 ฟองแล้วค่อยหนี ดูเหมือนว่าจะตกลงกับไก่ป่าไม่สำเร็จ ไม่คิดว่าจะออกไข่มาได้จริงๆ2 ฟอง ครั้งที่แล้วตอนที่ซุยๆตื่น ฉันอุ้มเธอไปหาพ่อแม่ เธออยากกินข้าวเปลือก แล้วก็บอกให้ต้นข้าวโตเร็วๆ ผลปรากฏว่าต้นข้าวก็งอกออกมาในวันรุ่งขึ้น ตอนขึ้นเขา เธอบอกว่าอยากกินไก่ป่า ผลปรากฏว่าไก่ป่าก็กระโดดออกมา คราวที่แล้วอยากกินหัวไชเท้า สุดท้ายก็ขุดเจอโสมต้นใหญ่ เรื่องนี้เราห้ามเปิดเผยเด็ดขาด ตอนนี้เรายังไม่มีความสามารถในการปกป้องซุยๆ ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไป ซุยๆเกรงว่าจะกลายเป็นของที่ผู้มีอำนาจแย่งชิงกัน โอ้ พี่ฮั่นเซิง บ้านคุณกำลังสร้างบ้านใหม่เหรอครับผมได้ยินมาว่าบ้านเก่าพวกคุณไม่ได้ส่วนแบ่งเยอะใช่ไหมครับพวกคุณนี่เก็บเงินส่วนตัวไว้ใช่ไหมครับในต้นฉบับ ยายคนนั้นหมายตาพ่อฉันไว้แต่เดิมตั้งใจจะบังคับให้แต่งงานแต่พอพ่อฉัน พาแม่กลับมาเธอก็ไปพูดจาใส่ร้ายแม่ฉันทั่ว ป้าบ้านฉันจะรวยหรือจนมันจะไปเกี่ยวอะไรกับป้าคะป้าคุณนี่ช่างอยากรู้เรื่องคนอื่นจริงๆใช่ไหม แม้แต่รถขนปุ๋ยที่ขับผ่านหน้าบ้านคุณ คุณก็ยังจะอยากจะลองชิมรสชาติมันด้วยหรือไงคุณนี่ เฮ้ ที่บ้านคุณเลี้ยงไก่ป่าด้วยเหรอดูอะไรของแกวะ พี่ฮั่นเซิงคุณนี่ฝีมือล่าสัตว์เก่งจริงๆนะ โอ้ย ถึงกับมีเนื้อเค็มตากไว้ด้วยพี่ฮั่นเซิงคุณนี่เก่งจริงๆเลยนะ ป้า คุณก็อายุเยอะแล้วนะ มาที่หน้าบ้านฉันพูดถึงแต่เรื่องพี่ชาย คนที่ไม่รู้เรื่อง คงคิดว่าคุณเป็นไก่ ร้องกุ๊กกูอยู่เรื่อย อย่ามองป้าป้าป้านี่คุณ ไปชอบพี่ชายคนไหนของฉันเหรอ ไปกันเถอะ